ซ้ำ ห่วงเลยย่ายอยาก
ก็มางามค่ะ
ก็มาโผล่แต่ มาผู้เดียวิ
เป ด
บ่ยายแต่ มา
ใส่ละใส่ละอู้ยให้เบิ่งหน่อยให้เบิ่งหน่อย
จนเก็บดอกคุณ
อุ้ย
กูจนเก็บดอกพี่
อุ้ย
กูเก็บแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
กูเก็บแล้ว เก็บถึงบ้านพี่ดิ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุขคนนะครับ มื้อนี้พามาหาเห็ดครับ
เอาหมวกเฮียจัง
หาแปลกๆมื้อนี้ ถึงฤดูกาล เตรียมพร้อมแล้ว ไปครับไป ของเครื่องลมแล้วบัดนี้ เห็นมันคือขืนเนี่ยใช่ล่ะ
นี่เด้นี่เด้นั่นบ้านผมเว้ย
โอ้ย
เห็นไหม
นั่นดิ
เก็บเก็บเก็บ
โอ้ยพี่น้องมาเด้อมาเด้
โอ้ย
เก็บแม่เก็บแม่
อมาเก็บเห็ดเด้อคุณน่ะโอ้ยรอบ่ง่ายพันเพ้อเบ้อใส่เงามา
ใช่ละหมูมันไม่ใหญ่
มีดอกเดียว
อันนี้หมู
โอ้
อะอย่าง
ย
เฮ็ดนี่ยังออกดอกเดียวอยู่อัน
โอ้ยเพ้อเบ้อ เออ
เขาเห็นเอ
บ้านนี่ยัง
เก็บเก็บเก็บไม่ใหญ่เก็บ อุ้ยเห็ดอีหยังล่ะจุ่มอยู่ เห็ดเพิงหยังไม่ใหญ่นี่
คิดถึงหวาน
อุ้ย
คิดถึงหวานได้
เปิด
คิดถึงหวานปูน
คือออกเป็นหมู่จังซี่ฮะ
โอ้ย มันกำลังออกเนาะปูน
เอ
งาม้บ่ปูน
ย มางามแท้
งามเฮ็ดผึ่งหวาน นี่เด็ดผึ่งหวานจ่อยบานโอ้ย ตายตาย
คัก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 
ปูนโอ้ยเฮ็ดผึ่งหวาน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เฮ็ดผึ่งหวานขากงามพอดูโอ้ย จะมาปวดจะมาปวดจุ่มใหญ่
อืมเปิดเบิ่งแล้วไม่ใหญ่กับตาเจ้า อืมกำลังมาพี่น้องกำลังมาโอ้ยงามคัก
เฮ็ดผึ่งหวาน
เบิ่งพี่น้องเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เฮ็ด อุ้ย ดอกเดียวซั่นบ่ อุ้ย ไข่เฮ็ดไข่ ใส่กับตาใส่กับตา เนี่ย
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังธรรมดอกใหญ่เด้ฝุ่นฟ้านเพ้อเบ้ออยู่พุ่น
โอ้ยเก็บเก็บไม่ใหญ่เก็บ
ว่าคนนี้ เออ เอามาเอากันเด้อดีเด้อโอ้ยใหญ่พอดู
อ้าวอุ้ย คักคักคัก
เฮ็ด เฮ็ดหยังละดอกใหญ่น่ะเฮ็ดเพิง <laughs> ก็ยังว่าถ่าย
อู้ดอกนึงอยู่ไหนแดงๆไม่ใหญ่
พี่อยู่ไหนพี่ก็มีเฮ็ดอะไร
เช้าเน้นบ่เห็นหุงมันกำลังออกใหม่บ่จักดอกคือ
ตั้ง
ใช่
ดีดี
ปานนู้นนี้ออกเดี๋ยวจะโดนผุด
สองดอก เฮ็ดเผืองอีหยังดอกนี่ เฮ็ดเผืองขาลาย
เฮ็ดเพิ่งชาติเฮ็ดเพิ่งชาติ
เก็บคนมา
มาเบิ่งมาเบิ่งให้เร็วให้เร็วให้เร็ว
เลยว่าซั่น
มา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 
ว้าวอีหลี น้ำมาหันน้อยใหญ่อย่างเนาะ
เร็วเร็วเร็ว
แต่ว่าเฮ็ดอีหยังคุณไอ้จอน โอ้ยดอกเดียวก็เอิ้นเขามาถ่ายคลิปได้เดี๋ยวนี้
นี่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 
โอ้ยผงสาด
นี่นี่นั่น เก็บเอาหนีซะก่อน
นี่ดิสองดอกนะ
เฮ็ดอีหยังเป็นแนวไหน
เฮ็ดเพิงสาด
บ้านเก็บเพิ่นว่าบ้านเจ้าของบ่ได้กินเพิ่นมาเอาบ่อยากมาเก็บก็ได้เอาซีว่า
เออบอกเราแน่คันเราบ่มาเก็บก็บ่ไหวข่อยเจ้าบ่มามันก็สิเฒ่าถิ่มคือเก่าหั่นตัวว่าซั่น
เข้าแล้ว
เอาครับเก็บตัวเก็บตัว นี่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 พี่น้อง เฮ็ดเผิงอีหยังดอกนี่
ถ่ายคลิป
ขาเหียนเหียน
เฮ็ดเพิงอันนั้นภาษาเฮ็ดเพิงอันบางงอง
พองงบ่เป็นแนวนี่
บางงอง
เสียไปก็ง่ายกว่า
บัว
ถ่ายคลิปได้เดี๋ยวนี้เว้านะบ่แม่นหยัง
นี่นี่นี่ โอ้ย ลูกมันก็มี ที่
เฮ็ดแต่คักบ่คัก เห็นเฮ็ด
โอ้ยเฮีย
เห็นเฮ็ดหมู่หนึงวางใหม่ละ
ดูดมือ เอา มาใหม่
นี่ดิพุ่นดอกนึงเอานี่นะ
นี่ ฮึ ให้เป็นอย่างบ่
ไอ้เอาไหมนี่ ไม้เคียนี่
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดเพิงหวานสมบ่เป็นแนวนี้
ใช่
มันบ่แม่นดอก
เออมามาให้ผลยังก็มาโดดนี่แม่เราเหลือเอาดอก
ไปต่อ
ถ้าตายดูมาขอได้ไว้ทำทายหยามันมา
อยู่ทั้งเพอยู่ทั้งเพ
เอาเลย ไอ้ช้อนนั่นไอ้ช้อนนั่นบ่ได้ว่ามาเก็บเห็ดได้มาสร้างคอนเทนต์ ผู้ใดได้เห็ดก็เล่น ข่อยว่าข่อยว่าเขาบ่เน้นเห็ดเพิ่นว่า
เฮ็ดทาน มันบ่ออกบ่นะมื้อนี้
โอ้ใช่ใช่ หวานหวาน พออยู่แล้วเขาก็ยังพอท้องดอกว่าหันถ้าคนเขาบ่เห็น
เฮ็ดเพิงหวาน นี่เด้ นี่เด้นี่เด้ น้อยๆ
ดอกน้อยๆนึงจะเอียง
อ๋อเฮ็ดเพิงหวานเฮ็ดเพิงหวาน จะมูหน่อยเกินไป ให้สองดอก
ไฟโทรมาบัดนี้
เฮ็ดนี่หยังล่ะบาดนี่เกิดน้ำต้นไม้บาดนี้เอาแม่ยายเอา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  โอ้ย มันหลี่คนที่นี่
เห็ดเกิดอยู่ทั้งต้นไม้เห็ดผึ้งแดงเหรอ
โอ้ย
เห็ดผึ้งแดง
หุ่นเต็มตาล่ะครับ ใช้เดียวนี่มันเป็นจะได้เฮ็ดเผิงอีกำ
นี่ดิเล่ๆนี่
คือคนหานี่บ่
ก็คือนี่ล่ะ เดี๋ยวเขาเอิ้นให้ผลอีก
เฮ็ดเผิงอีกำว่าซานพี่น้องเอ้ย มันคือเป็นดอกจังซี่เหรอ
ก็ฟังแต่ว่าเฮ็ดอีกำเนี่ยมันหยังกำเหมือนเนี่ยมากำกับแปลว่าดำ
เอ้า ข่อยนี่บ่ได้เฮ็ดหยังดอกแต่แต่เฮ็ดค่านี่ล่ะคนบ่มีค่า ไปต่อ แตก
ไม่หรอก
เหยียบจนแตกแปะแหลดแปดมึงมึงเห็ดเพิงเห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิงอีกำ
โอ้ยมีแต่ตัวจีมัน
มันกินได้อยู่บ่เขาเจ้าทำมาคือมักแท้
ได้แพงก็ได้นี่
เก็บเก็บเก็บ
มีสองดอก จะรอบ่
ใส่เดี๋ยวนี้เบิ่งกันน่ะกะตาน่ะ
ให้เพิ่งอีกำยังวะ
โอ้เพิงอีกำเพิ่น
ใหญ่ก็มีจีก็มี
ผู้เตะเห็ดเพิงหวานเหยียบจนมุนเดเล่ก็มี โอ้ยมันหน่อยแท้เก็บเก็บเก็บ
เก็บบ่ได้มันหน่อยนี่ดิ
เก็บบ่โลดเก็บบ่โลด มันสิใหญ่อยู่บ่ล่ะมื้ออื่น
ใหญ่อยู่เนาะถ้ามันบ่จักสิบ่จักปลาติ
สิบ่ทายก็อยากให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดดอกนี่ บ่งามดอกแต่ว่ามันเกิดอยู่แบบสลาดแห้งนะผู้ใดก็ย่างกายผู้ใดก็ย่างกาย บังอยู่ในกรงใหม่ <laughs>
รอมันอยู่ทาง
ที่ดอกหนึง มันมองเขาเจ้าว่าพามันก็เห็นมันก็นี่อยู่
บ่มีบ่
เฮ็ดอีหยัง เฮ้ สองดอกสองดอก แต่โอ้ยพี่ไฟละเตะลมโอ้ย ที่เหยียบจนเตียกผู้เหยียบก็ได้ บ่เบิ่ง เก็บบัดนี้ เก็บสามดอก
ปาดกับบ่ปาดแล้วครับพี่น้องพี่ขาเพิ่นเบิ่ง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 
เอาเมื่อปลูก <laughs> เอาเมื่อปลูก เอาเมื่อปลูก
ขากับบ่ปาดแล้วพี่น้องเอ้ย
มาได้หลายแท้
เข้าไป
เฮ็ดทานก็มี
ได้อยู่ได้เนาะนี่เนาะ
เอาไปเฮ็ดเสีย
ก็ทำไมเจ้าเพิ่นมา
เฮ็ดทานยังอันนี้อยู่นั่นทาน
แม่
ก็ได้อยู่ดอก
เอาดอกเอาดอก
เฮ็ดมาแล้วก็หิวข้าวบัดนี้ กินข้าวซะก่อนว่าซั่น
ผู้ใดตำยายจ่อยวะ
แม่ตาม
เออเออเอาเอา
อ่ะก็ดีอยู่หมูไก่
เอาไม่เตี้ย
เอาเลยพี่น้องตำมาไม่ชม อันนี้ขัวจีนอันนี้เปียงปลา
นี่เบิดกูยามาคือแนวกิน
เดี๋ยวคุณ
มาว่าหอมกินหอดเพี้ยนก็บ่เป็นหยัง
นี่เราอีกฝ่ายได้งาน
ก็บ่พออีกกำเพิ่น
ของตา
พี่เลี้ยงเขาเอาบ่
ตาบ่เต็มมือก่อน เจ๊เพชรมันอันอัน
ปลาใส่ตัวนั้นที่ละแม่
เราก็ดูปาดออกเบิด
ปลาได้บ่ปลาดอก
โอ้ยถือมีดมานำ
แม่เจ้าก็ปลาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นที่ละ
ปาดออกเบิดขากรอกเคเดออกเบิด
มันเป็นตามันบ่งามมันปาด
อืมปาดออกเบิด
ก็จะมาปาด
ใส่กัน
ก็สิมาปาดเนี่ยเมื่อเรียกคนนั้นเนาะ
มือปาดก็มือปาดที่เอาเมื่อเทกระตาน้ำกันไปรถไฟ
ที่เขาบ่
แล้วมาเป็นสองตา
พี่เขาอยู่กองก็มีเอาบ่
มา เอาไล่ยังล่ะบัดนี้
เฮ็ดเฮ็ด
เอา
สองตา
อุ้ย
ได้มาแล้วก็สิมาเลือกได้ครับบัดนี้
อืม
ที่
สี่ตา
เฮ็ดครับศูนย์รวมเฮ็ดสี่ตา
อ๋ออย่าง
นี่ยังกันตอนนี้คือเดี๋ยว
เอามันมีสองแบบ
เลือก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 ตัดขาเหรอ
นี่อย่างเฮ็ดนี่อย่างในสอนน่ะบักใหญ่นะมาทำแม่
เฮ้
แล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ได้สิ้นสุดมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาคาดเฮ็ดออกนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เขยอุบลในเด้อครับ สวัสดีครับ